สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าพามาชมกับ โตโยต้า ไทเกอร์ นะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ เครื่องเสียงจัดหนักจัดเต็มนะคะ เครื่องเสียงชุดใหญ่ แสงสีแบบเต็มลำไปเลยนะคะ โตโยต้า ไทเกอร์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์คอมมอนเรลปีศูนย์สอง ระบบไฟฟ้าทั้งคันค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ เครื่องดีค่ะ วิ่งใช้งานกันได้ปกติ มาในราคาเงินสดค่ะ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ล้อแม็กสวยๆด้วยนะคะ อัตราการเร่งดีค่ะ ขับขี่เหยียบสบายๆนะคะ ไปทดลองขับก่อนได้ด้วยนะคะ ดูภายในกันค่ะ ยังสวยสะอาดนะคะ เครื่องเสียงแสงสีเต็มลำ ช่วงล่างดี แอร์เย็น ภายนอกสีสันก็จะมีริ้วรอยบ้างบางจุดเท่านั้นนะคะ ตามอายุค่ะทุกท่านรถก็อายุเยอะแล้วนะคะ ใช้งานได้ดีขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ เชื้อเพลิงดีเซล รถอยู่แถวกรุงเทพนะคะ สาธุประดิษฐ์ สี่สิบเก้า เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป ติดต่อเข้าไปนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองได้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้ประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดค่ะ แอดมินขอแนะนำข้อมูลกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจยังไงติดต่อผู้ขายได้เลย มีเบอร์โทรใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อย สวัสดีค่ะ